อยากให้อ่านสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งวันนี้เราจะมาคุยสู่กันฟังเหตุการณ์อันใดที่ทำให้เพลงลูกทุ่งเสื่อมลงเพราะเหตุที่มาจากการมีลิขสิทธิ์เพลงพวกพ่อค้านักธุรกิจก็โดดลงมาตั้งค่ายเพลงเพราะเห็น ภมร อโณทัยรวยเพลง300กว่าล้านชุดสมศรี 1992 ยิ่งยงยอดบัวงามเป็นผู้ขับร้องแต่ไม่กล้าซื้อเพลงนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงหาว่าเรื่องมากซื้อเพลงทั้งลิขสิทธิ์เพลงซื้อขาดไม่ได้นักแต่งเพลงเขาไม่ยอมเพราะนักแต่งพวกนี้เขาระดับครูบาอาจารย์ผู้มีฝีมือบางคนก็มีอุดมการณ์ทางห้างเทปแผ่นนอเสียงก็ไม่เอาก็เอาคนของตัวเองที่ร่วมกันจัดตั้งบริษัทไม่ง้อนักแต่งเพลงดังก็เอานักแต่งขอองค์บริษัทนักดนตรีของบริษัทเล่นกันเองดีบ้างไม่ดีบ้างก็คละกันไปมีเงินซะอย่างไม่ต้องกลัวเพลงไม่ดังซื้อรายการวิทยุซื้อรายการทีวีออกบ่อยๆก็ดังได้ยุคแรกๆตามกระแสเพลงลูกทุ่งสมศรี 1992 มาก็ยังพอได้เพราะมีสื่ออยู่ในมือไม่ต้องง้อนักแต่งเพลงดังมีตังซะอย่างเชียร์เพลงของพวกเราก็ดังได้แต่นานวันมันไม่ใช่ของแท้คนฟังส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมรับเพลงลูกทุ่งก็เลยเสื่อมลงพวกพ่อค้าเขาเข้าใจผิดเขานึกว่าเพลงเหมือนสินค้าสบู่ยาสีฟันโฆษณาเยอะๆเดี๋ยวก็ขายได้เองเดี๋ยวก็ดังเองเขาคิดอย่างนั้นแต่ทีนี้เพลงไม่ใช่สบู่ยาสีฟันเป็นอาหารทางหูเป็นอาหารทางใจฟังเพลงก็ต้องเกี่ยวกับเนื้อหาสาระของเพลงด้วยฟังแล้วต้องมีความสุข ทางใจถ้ายิ่งคนภาคกลาง ยิ่งแล้วใหญ่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาถ้าเขียนเพลงเนื้อเพลงไม่ถึงขั้นเหมือนเพลงฝนเดือนหกน้ำลงเดือนยี่ปูไข่ไก่หลงขันหมากเศรษฐีมีเมียเด็กเรียกพี่ได้ไหมทำบุญร่วมชาติหรือสมศรี 1992 มันเป็นเช่นนั้นจริงๆคนภาคกลางจนถึงปัจจุบันนี้พวกพ่อค้าห้างร้านเทปแผ่นเสียงอก็ค่อยทยอยล่มสลายลงจนเท่าทุกวันนี้มีใครบ้างบริษัทไหนจะเสียสละมาสร้างเพลงลูกทุ่งที่ไม่หวังอะไรให้คนไทยทั้งประเทศที่ชอบเพลงลูกทุ่งมีความสุขกับเสียงเพลงลูกทุ่งมาด้วยใจรักมาช่วยสร้างเพลงลูกทุ่งกันสักเพลงสองเพลงก็ยังดีคนที่ออย ผู้ยังมีฝีมือก็ยังพอหาได้เช่นอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองเช่นอาจารย์ดอยอินทนนท์เป็นต้น ปรึกษาได้ผู้ชำนาญการเขียนเพลงโดยเฉพาะนักแต่งเพลงขอให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีให้เขามีเงินใช้คิดว่าไม่ยากที่จะสร้างเพลงลูกทุ่งให้ดังให้เขาทำให้ไม่ให้เขาทำเอาครับผมเริงรมแหลมทองรายงาน